สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสอนการลงรูปหน้า Home นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนของเราคนหนึ่งนางบอกว่า
Yeah, everybody.
<laughs> นางลงรูปไม่ ได
Where you see me come Suvarnabhumi Airport and I touchdown.
้ เดี๋ยววันนี้แมท มาสอนการลง รูปหน้า Home แล้วกันนะ
It's ready me parade for the time.
คะ เดี๋ยวสอนเลย เราก็ไปที่
How about the music, man? How about the
ไปที่เนื้อหานะคะ แล้วก็ไปจัดการเนื้อหา
That's where me like, you know.
เสร็จแล้วนะ
Me like to come up on the street in Thailand, in Bangkok.
ให้เพื่อนดูตัวที่เป็นดาว
Yeah.
ตัวเป็นดาวคือตัวที่
รักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
เรา เลือกเป็นหน้า Home นะคะ
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวๆเมืองไทยนะก็ดูสวยดี
เราก็คลิกเข้าไป อืม
ชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ
เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือ คือเราเคย
Thailand land of smile ฝรั่งเข้าใจ very happy
เราเคยลงรูปไปแล้วอะค่ะแต่ถ้า
ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
เพื่อนไม่เคยลงรูปนะคะ ก็ให้ไปที่ใส่รูป นะคะ อ่ะ แล้วถ้า
ไม่อยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีแล้วไม่อยู่เมืองไทย
ถ้าใครมีรูปในโฟลเดอร์อยู่แล้วนะคะ
ฉันแล้วไม่อยู่เมืองไทย
ก็ลงได้เลยแต่ถ้าไม่เคยลงรูปอ่ะ
ขีแล้วไม่อยู่ ฉันแล้วไม่อยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีแล้วไม่อยู่เมืองไทย
ให้คลิกตรงที่ เลือกไฟล์
ฉันแล้วไม่อยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีแล้วไม่อยู่เมืองไทย
นะคะ เลือกไฟล์แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการจะลงอ่ะสมมุติว่าเอารูป
That's what I'm talking about. Pump the sound, pump the sound.
เลข หนึ่งลงแล้วกันนะคะ อ่ะก็ลง
Yeah, brother.
เสร็จแล้วเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องลงให้เพื่อนนะคะ
รักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
ให้เพื่อนกด
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกถึงใจ
กด เริ่มต้นปุ๊บ
อยากเช่าหมอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่อันดามันละก็น่าสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ
เสร็จแล้วนะคะ
I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจ เฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่
นี่ รูปก็จะขึ้นอยู่ตรง
ไม่เพลือไม่เพลือรอยดีรอยดีชอบกองงาน
ข้างหน้านี้นะคะ ให้เพื่อนกดเลือก
ชอบกันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกเราชอบกองงานชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอก
นะคะ เห็นไหมคะ พอเรากดเลือกนะคะ ก็จะมี
เที่ยว
ชื่อไฟล์อยู่
เจ้าเลยเนื้อขับเมืองไทยฝรั่งบอกใจแค่ของสบายสบาย
นะคะแสดงอยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้เพื่อนกด
เลยเนื้อขับเมืองกรุงถ้าเด็กชอบหลอกลุงก็ลุงบอกจะทำยังไง
กด กด
เที่ยวเลยเสรีจังขนาดพอไม่มีกระตังก็ยังช็อปกระจุยกระจายเจ้าเลยเจ้าเลยมาอยู่เมืองไทยกัน
ตรงนี้นะคะคำว่า ตรงคำว่า
I want to go to Thailand.
เพิ่มในเนื้อหา
I want to shop in Thailand.
ปุ๊บ เอ
I want to walk up in the mall and meet them girl in Siam.
เสร็จแล้วนะ คะ รูปก็จะแสดง
I want to go to Thailand.
ต่อหน้าตรงนี้นะคะ
I want to shop in Thailand.
ขึ้นแบบนี้
I want to go up on the beach and put my feet in the sand.
ขึ้นแบบนี้ นะคะแล้วก็ให้ให้เพื่อนนะคะ
Where the beach them?
กด กดบันทึก
Jamaica see them. Which way we go? Which way we go?
บันทึก
Ooh!
แล้วก็ไปเจนสาม
I want to see where you are in Jamaica. Yeah?
เจนสามเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนนะคะ
งานเข้าฝรั่งละเสียพาสปอร์ตที่มีเฮ้ยมันหายไปไหน
กดไปดูหน้าเว็บ ว่า
ผลิตไทยแล้วเขาว่าไงดีตามวิธี
มันเข้าได้หรือเปล่านี่ไงคะ ก็อยู่ในหน้าเว็บแล้ว
ไร ไม่เจอกันสามวันเจ็ดวันพาสปอร์ตไปไหนแล้วกลับมาได้ไง
อืม เรียบร้อยนะคะ
คนไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอด
ก็อธิบาย
เมืองไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอด จะเข้าจะออกอะรู้สึกปลอดภัย
นี่แค่นี้ค่ะเพื่อนง่ายนิดเดียว
และไม่อยู่เมืองไทยและสนุก
นะคะ เดี๋ยวถ้าไม่รู้อะไรให้เฟซมาถามแล้วกันนะคะ
เมืองไทยและสนุกสุด
จบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีจ้ะ
เมือง